ครับมาถูดีๆสิลูก ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก มายิ้มทาด้วย อ่ะปิดฝาไว้อินปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับ ไม่เจ็บแล้วลุงไม่เจ็บ
พะวงกับแผล คืนล้อรถให้ตรงก่อน คืนล้อรถหน้านะให้ตรงก่อน ไม่ใช่ยังไม่ตรง เออ มาหม่ำนมก่อนมาลูกมาหม่ำนมก่อนเนาะ
มาให้ย่าดูให้
มาให้ย่าดูแผลให้มาลูกมา
ให้ย่าดูให้เนี่ย ไหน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 ให้ย่าดูให้
ไหนเอาลงมาดูสิลูก เป็นยังไง
ไหนไหนไหน ไหนเอาไปให้ย่าดูให้มาอีกค่ะคนรักแล้วมันเป็นยังไง อ่ะให้ย่าดูให้ไหม
ไหนเอามาดูนะลูก มาแม่ย่าเป่าให้นะลูกนะ โอ้ มาลูกมา โอ้ยไหนมาดูซิ มาดูซิ มันเป็นยังไง
อ่ะให้ย่าดูให้นี่
เป็นยังไงครับลูกคร
เป็นอย่างนี้ครับย่าคัรับมันเป็นอย่างนี
บ โอ้โห
้